ดีครับอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับ ตัวเหล็กที่ยื่นออกมารับตัวหลังคาทางริมบ้านนะครับ ก็คือบ้านทรงนี้นะคือเราไม่อยากเห็นเหล็กที่โผล่ออกมานะครับ จะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็มีหลายท่าน ถามผมอยู่นะครับผมเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่ามีหลากหลายวิธีมากนะครับผมก็คือตัวนี้บางทีเรากลัวไม่แข็งแรงนะครับ ตัวที่ลูกศรชี้เราก็อาจจะต้องมีแล้วก็ ทำทาสีเอาหรือไม่ก็ทำกล่องปิดเอานะครับ ผมก็คือตัวนี้ผมจะเรียกว่าตัวยื่นรับจันทันริมนะครับ ตัวที่สอง สาม สี่ไปนู่นนะครับ ผมด้านหลัง แต่ว่าตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัวปิด ปิดปลายจันทันนะครับ คือตัวนี้ เราจะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ ตัวที่วงกลมชี้เมื่อกี้ แต่ว่าตัวปิดด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้ว คือตัวจันทันเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้ว คือเรื่องขนาดเหล็กแล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะไล่ให้ดูเพราะว่าเวลาผมทำตัวยื่นรับจันทันริมเนี่ยผมจะทำเป็น ตัวไว้รับโครงฝ้าไปด้วยนะครับ ผมเป็นโครงเหล็กนะครับ ลักษณะนี้ แต่ถ้าเป็นโครงไม้นี่ก็ควรต้องมีตัวนั้นแหละครับ ตัวที่ยื่นรับจันทันริมนะครับผม เป็นตัวล่างนะครับ ก็คือเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราติดฝ้าแล้วเราจะได้เรียบแบบนี้ เราก็จะไม่เห็นกล่องนะครับ คือสำหรับท่านที่ ที่ชอบก็ทำเป็นกล่องออกมาก็ได้นะครับ ผมอย่างนั้นนะครับ คือถ้าเราไม่อยากเห็นเราก็ทำวิธีนี้ หรือมีอีกหลากหลายวิธีนะครับ จะวิ่งบนอีกทีนึงก็ได้นะครับ มีหลากหลายมากคือยื่นแต่แปรก็ได้นะครับ อันนั้นแล้วแต่แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีของเรานะครับ เราจะทำแบบนี้ก็คือ ติดตัวยื่นรับจันทันริมออกมานะครับ เราก็จะไม่เห็นปลายไม่เห็น ไม่เห็นในตัวโครงเหล็กที่โผล่ออกมาอย่างนี้นะครับ ผมก็คือจะเห็นเรียบๆนะครับ คือ หลายๆท่านนะครับ ก็จะมีวิธีที่ต่างกันไป แต่ว่าทำเสร็จแล้วออกมาก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันไหนทำง่ายทำยากกว่ากันนะครับ คือของเราเนี่ย เหตุผลที่เราทำตัวนี้นะครับ ตัวยื่นรับจันทันริมนะครับเพราะว่าเวลาเราทำโครงฝ้าเนี่ย เราจะใช้ตัวเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งตัวนี้ ตัวที่ยื่นออกมานะครับ ผมตัวที่ผมวงกลมไว้เมื่อตอนแรกๆนู้น เพื่อมารับโครงฝ้ารอบนอกนะครับ เวลาเราติดฝ้ารอบนอกเราก็จะได้เห็นฝ้ารอบนอกเรียบๆอย่างนี้นะครับ คือแล้วแต่เราชอบนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้เชิงชายตีปิดลงมานะครับ แต่ว่าวิธีของเรานะครับ ที่เราทำแบบนั้นเพราะว่า เวลาเราทำโครงฝ้ามาเนี่ย มันจะง่ายกว่านะครับ คือเราเราจะทำโครงฝ้ารอบนอกด้วยเหล็กนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใช้ พวกซีไลน์พวกอะไรเราก็ต้องห้อยลงมานะครับ อันนั้นก็แล้วแต่วิธีการทำของเรานะครับ แต่ว่าวิธีการทำของเราเราจะทำแบบนี้นะครับ ก็คือเอาเหล็กกล่องเนี่ย แนบกับตัวยื่นรับจันทันริมนะครับ แต่ว่าตัวจันทันสุดท้าย เราจะทำสุดแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือสุดแค่ตัวบ้าน ตัวนี้เราจะเรียกว่าตัวถังเมนหลักนะครับ ทั้งสามตัวที่เป็นสีน้ำเงินเป็นรูปจันทันไปก็คือแบบนี้นะครับ ทั้งสามตัวก็จะสุดอยู่แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็วางจันทัน ส่วนตัวกลางๆนะครับ จะเป็นตัวรับจันทันที่เป็นสีขาวนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เราวางจันทันเสร็จแล้วเราก็จะปิดหัวปิดท้ายอย่างนี้นะครับ แต่ว่าต้องยื่น เราจะยื่นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ ตัวนี้เรายื่นแปดสิบเซนเราก็ยื่นไว้ก่อนเลยแปดสิบเซนหลังจากนั้น เราก็จะติดตัวยื่นรับจันทันริมออกไปนะครับ คือเหล็กตัวนี้ จะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับ แต่ว่าตัวยื่นรับจันทันริมที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ย จะเป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะตัดมาสักประมาณเจ็ดสิบห้าเซนประมาณนี้ เราขึ้นไปติดให้เสมอหลังจันทันเลยนะครับ ให้ยื่นออกมา ไว้ประคองรับตัวจันทันริมตัวที่เราปิดหัวปิดท้ายจันทันจะเป็นตัวรับนะครับ อันนี้คือผมพูดอธิบายตรงนี้อาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเป็นตอนๆอีกทีหนึ่งนะครับ คือตัวสีเหลืองๆเผื่อท่านใดสนใจนะครับผมแต่ว่าวิธีการทำที่ผมบอกนะครับหลากหลายมากนะครับ ที่เราติดแบบนี้เพราะว่าเวลาเราทำโครงฝ้าจะง่าย หลังจากที่เราติดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมลักษณะนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเราติดแปรนะครับ ติดแปรเราก็ไปติดเสริมอีกนะครับ ตัวเหลืองๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเราติดก่อนมันอาจจะไม่ขนานกับแปรมันจะดูไม่สวยนะครับผม นะครับหลังจากที่เราติดตัวสีเหลืองๆเสร็จแล้วในเวลาเราทำโครงฝ้าผมจะใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วเนี่ยแปะท้องขึ้นไปเลยมันก็จะเสมอกันกับตัวเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วอย่างนี้ เนี่ยครับคือช่องว่างที่เหลือข้างล่างเนี่ยหนึ่งนิ้วพอดีนะครับผมคือโครงฝ้ารอบนอกเราจะใช้เป็นเหล็กนะครับเราก็จะทำลักษณะนี้ แต่บางท่านอาจจะใช้เป็นซีไลน์ก็ทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับเรื่องขนาดเหล็กนี่แล้วแต่เรานะครับเหตุผลที่ผมใช้เหล็กกล่องตัวยื่นรับจันทันริมเป็นสามคูณนิ้วครึ่งก็เพราะเรื่องแบบนี้นะครับผมก็คือเราจะทำโครงฝ้า ไปพร้อมกับโครงหลังคาไปด้วยนะครับก็คือฝ้ารอบนอกเนี่ย จะเป็นฝ้าแบบสมาร์ทบอร์ดสี่มิลนะครับเราจะใช้โครงเหล็กนะครับแต่ว่าท่านใดใช้ซีไลน์ก็อาจจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้คือ วิธีการทำงานของเรานะครับเราจะทำแบบนี้ท่านอื่นก็มีวิธีที่แตกต่างกันไปนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อนายช่างมือใหม่แล้วกันนะครับผมเผื่อนายช่างมือใหม่ไปทำนะครับก็จะถ้าเกิดเข้าใจจริงทำวิธีนี้ก็ง่ายนะครับแล้วก็เวลาเราติดเชิงชายก็จะง่ายด้วยนะครับผมเพราะว่าเราติดเชิงชายเนี่ย เราจะติดตามกรอบริมเลยแต่ว่าตัวยื่นรับจันทันริมจะมีประโยชน์มากนะครับคือถ้าถ้าเราเข้าใจนะครับมันก็จะทำโครงฝ้าทำอะไรได้ง่ายตัวสีเหลืองนะครับผมตัวนี้คือตัวจันทันริมนะครับตัวจันทันริมเราก็จะใช้ เหล็กกล่องสี่คูณ สองนิ้วนะครับแต่อาจจะเป็นตัวบางหน่อยก็ได้นะครับผมส่วนตัวปิดหน้าเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ <coughs> ก็จะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับเนี่ยครับหลังจากที่เราติดเสร็จแล้วตัวสีเหลืองก็จะอยู่สูงกว่านิดนึงนะครับผม แล้วเราก็แปะเหล็กนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งอีกสองตัวไว้เป็นโครงฝ้ารอบนอกเราก็ยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดติดได้เลยนะครับผม คือวิธีการทำโครงฝ้ารอบนอกมันก็จะง่ายนะครับเพราะว่าเราวิ่งเหล็กนิ้วหนึ่งเนี่ยแค่อีกสองเส้นเองนะครับผม นะครับเสร็จแล้วเราติดแผ่นฝ้าเราก็จะได้แผ่นฝ้าที่เรียบๆอย่างนี้นะครับ <coughs> คือ <coughs> อ่าโทษนะครับอันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับแล้วแต่เราชอบนะครับว่าวิธีไหนทำง่ายนะครับผมก็คือวิธีของเราเราจะทำอย่างนี้นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ